สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพูดคุยกันนะครับ เรื่อง บอนไซมะขามนะครับ ที่เริ่มต้นจากการเพาะเมล็ดนะครับ มีเพื่อนๆหลายท่าน ที่สนใจนะครับ นี่ครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับ ตามที่ ได้ลองทำเล่นไว้นะครับ ก็เริ่มจากไปหาเมล็ดมาก่อนนะครับ แล้วเราก็ แช่น้ำไว้หรือว่าเพาะเลยก็ได้นะครับ เพาะแล้วก็พอขึ้นมาเป็น ใบที่เป็นคู่แรกแล้วก็ยังมี ยังมี มีตัวเมล็ดมันอยู่นะครับ ตอนยังเป็นใบเลี้ยงอยู่นะครับ ก็ เราก็จะตัดรากแก้วออกนะครับ แล้วก็ปลูก ครับ ไม่งั้นรากมันก็จะยาวเป็นเส้นเดียวลงไปนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วพอปลูกพอเริ่ม ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ เราก็เข้าลวดทิ้งไว้ เข้าลวด เข้าลวดทิ้งไว้แบบนี้นะครับ พอเข้าลวดทิ้งไว้เริ่มได้ทรงนะครับ เราก็จะแกะลวดออก แล้วก็จะปล่อย ให้โตนะครับ ก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆ ปล่อยให้โต ตอนนี้เรายังไม่ต้องทำกิ่งไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เราจะทำขนาดอย่างเดียวนะครับ ช่วง ช่วงที่เรา ปล่อยโตเนี่ยครับ จะปล่อยยาวๆไปแล้วก็รอขนาดอย่างเดียว คือเราจะทำตอก่อนนะครับ พอ เริ่ม ตอเริ่มได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะครับ ถึง ค่อยมาเริ่มทำกิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ พอตอนทำกิ่งเราก็ปล่อยฟูแล้วก็เข้าลวดแล้วก็ คอยตัดเพิ่มรายละเอียด จริงๆถ้าเพื่อนๆมีต้นใหญ่ๆที่ ที่ มีกิ่งสวยๆหรือพวกตามกิ่ง ยอดนะครับ ที่เราตัดเป็นพุ่ม อันนั้นก็สามารถ ตอนมาเล่นได้นะครับ อันนั้นก็ จะย่นเวลานะครับ มันก็จะเอามาคัดกิ่งมา มาสร้างได้เลย เนี่ยนะครับ สมมุติว่าเราได้ขนาด ตอแล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาทำกิ่งตอนระหว่างที่ เราทำขนาดตัวกิ่งเราก็จะ ปล่อยนะครับ ปล่อยให้เขายาวไปเรื่อยๆนะครับ จนได้ขนาดที่เราต้องการนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองหามาเล่นดูนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ตัด รากแก้วรากมันก็จะเป็นเส้นเดียวยาวๆไป แต่ถ้าเราตัดรากแก้ว ก็จะจะมีมีรากหลายๆเส้นขึ้นมาหน่อยนะครับ เนี่ยอย่างแบบนี้นะครับ พอเราปล่อยโตแล้วเราค่อยมา ดัด อีกทีหนึ่ง แล้วก็ยึดไว้ แล้วก็ปล่อยเลี้ยงจนได้ขนาด ที่ต้องการนะครับ นี่นะครับ ไม้เล็กๆที่เลี้ยงอยู่ในกระถางพอ เริ่มใหญ่ผิวเขาก็จะ ค่อยๆเริ่มเก่าแก่เองนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ มะขามเพาะเมล็ดที่เพื่อนๆถามกันมานะครับ ลองทำเล่นกันดูนะครับ ได้ผลยังไงก็ อ่าทักส่งรูปมาให้ดูกันได้นะครับ ใน เพจ Bonsai Premna นะครับ ผมก็คอยเข้าไปดูอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ